สวัสดีครับ YouTube Channel เจอกันอีกแล้วกับผม MotorBee อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค จบกันแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใช่ วันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่ารีวิวกันใบตัดเหล็กนะฮะพอดีผมกับเพื่อนนะครับร่วมหุ้นกันพอดีเขามีขึ้นโฆษณาใน Facebook นะครับก็ลองอยากสั่งมาดูอยากจะเทียบดูนะครับ ผมใช้ใบตัดตัวนี้อยู่ท่านผู้ชม จะเป็นยี่ห้อของซูโม่กับยี่ห้อของห้างของโฮมโปรนะครับเมกะโอมไปหาซื้อก็ได้นะครับ ตัดค่อนข้างจะดี แต่จะมีข้อพิจารณาว่ามันหมดไวนะครับ เป็นใบยายสารแบบนี้นะครับ เหนียวพอสมควรแหละนะครับ เป็นใบบางนะฮะตัดเหล็กได้คล่องง่าย แต่ก็หมดไวเช่นเดียวกันนะครับนะผมซื้อมาเนี่ย อันนี้ผมว่าถือว่าถูกมากๆนะใบละหนึ่งใบหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณสัก ตอนนี้มีบางไหนเดินโปรก็6 บาท แต่ไม่เกิน10 บาทประมาณนี้กล่องหนึ่งก็มีอยู่ประมาณ50ใบเนาะก็อยู่ที่มัน300กว่าบาท ถือว่าถูกแล้วสำหรับผมนะ50ใบ แต่ผมไปเจอไอ้นี่ถูกกว่าตกใบละ2 บาท2 บาท2กว่าบาทนะครับ ไปดูหลายๆร้านกันได้นะครับ ซื้อมากับเพื่อน2กล่องยี่ห้อสีเขียวนะครับ ก็เลยว่าจะลองมาใช้ดูนะครับผมเนี่ยผมมีงานเหล็กอยู่นะฮะกำลังตัดเหล็กกันอยู่เลย นี่ครับ ตัดเหล็กนะให้เดี๋ยวดูรอบๆกันนะฮะนี่ผมกำลังตัดเหล็กอยู่ท่านผู้ชม แล้วผมไปเจอไอ้เนี่ยใบตัดเนี่ยกำลังโฆษณาเลยนะฮะยี่ห้ออะไรเนี่ยให้ดู HPC อะไรเนี่ย Max โอ้โห80 ตัดได้12,000 Max Speed นะความเร็วรอบอยู่ที่15,200สเปคเดียวกัน 15,200 นะครับ แต่ว่าไอใบเนี้ยมันบอกนะครับคุณสมบัติคือมันตัดได้ไกลฮะ80 เมตรเขาบอกงี้แม็กในการตัดเหล็กนะฮะความบางอยู่ที่ 1.2 มิลนะส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ยแม็กอยู่ที่70นะฮะความหนาก็ไอ้นี่หนากว่านะฮะไอ้นี่หนากว่าไอ้เขียวหนากว่านะครับ ดูดิผมยัง <laughs> ใช้ลูกหมูของฮุนไดนะฮะฮุนได <laughs> ฮุนไดของผมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปลี่ยนกันดูนะครับว่าเฮ้ยตัดดีจริงเปล่านะฮะแต่ทุกครั้งนะฮะงานช่างงานอะไรก็ตามแต่นะครับอย่าลืมใส่อุปกรณ์นะครับ ทั้งถุงมือนะฮะอันนี้ผมจะลองใส่แล้วตัดดูนะครับว่าตัดดีไหมเหมือนที่ผมหรือเปล่าเหมือนที่ผมเคยใช้หรือเปล่านะครับ เห็นว่ามันถูกและคุ้มดีสั่งมากล่องหนึ่งตกอยู่ที่มัน200นะครับ2กล่องก็ประมาณ400นะครับรวมค่าส่งก็50 บาท450ก็หารกับเพื่อนคนละ200กว่าบาท50ใบเอาไปหารกันเองนะครับ รวมค่าส่งแล้ว450ตกกล่องละ225 บาทนะครับผมเอาไปหาร50รวมแล้วเดี๋ยวขึ้นเลขมา นะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาตัดดูกันเลยนะครับว่า feeling และความรู้สึกเป็นยังไงอันนี้ต้องดูก่อนดูไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจการรีวิวนี้เกิดจากความรู้สึกของผมในการตัดเหล็กแล้วนะจ๊ะ โอเคไปดูกันเลย
ก็ถือว่าใช้งานพอใช้ได้นะครับผมในระดับหนึ่งถ้าเทียบกับที่ใบที่ผมเคยใช้มาที่ผ่านมาเนี่ย ใบตัวเนี้ยไอ้สีเขียวเนี่ยก็ค่อนข้างที่กินเนื้อเหล็กที่ค่อนข้างจะยากเลยในระดับหนึ่งถามว่าอัตราการหมดไวพอๆกันไหมไม่ต่างกันนะครับผมไม่ต่างกันนะครับเดี๋ยวก็จะมีสคริปต์บทสรุป นะครับให้ดู นะครับแต่สำหรับผมใช้งานแล้วก็สำหรับผมนะ ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับคะแนนเต็ม10ผมจะยกให้ประมาณสัก7แล้วกันนะครับก็จะมีข้อพิจารณา นะฮะแล้วก็ ในเรื่องของการกินเนื้อเหล็กนี่สำคัญเลยนะครับกินยากหน่อยนะครับสำหรับใบตัดรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชม
ก็ตัดไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับผม ถามว่าตัดดีไหม ผมใช้ตัวนี้อยู่อะมันตัดได้ไวกว่า ตัวนี้ตัดได้ง่ายกว่าตัวนี้อาจจะตัดยากนิดหนึ่ง นะครับคือกินเนื้องานค่อนข้างจะช้าเลยแหละนะฮะช้ากว่าตัวนี้เยอะนะครับผม แต่ในเรื่องของการหมดไวหรือไม่หมดไวเนี่ยตัวนี้อาจจะได้เปรียบเพราะว่าเมื่อกี้ลองตัดไปแล้วก็รู้สึกแบบว่า ยังเหมือน ยังคงเดิมอยู่ไม่ได้หนีกันมากนะครับผม ไม่ได้หนีกันมากจริงๆด้วย นะฮะ ดู ไม่หนีกันมากนะครับ ตัดไปก็ เหล็กเส้นหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า พอใช้ได้พอรับได้ราคาประมาณนี้นะครับ แต่จะสู้แบบอย่างเงี้ยผมว่าถือว่าถูกมากๆใบละ6 บาทนะฮะ นะแต่เนี้ยที่ผมซื้อมาช่วงโปรนะครับช่วงโปรโมชั่นแต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยราคาจะเป็นยังไง นะครับถามว่าดีไหมก็ งานไม่เร่งรีบครับ แต่ถ้าไปตัดพวก เหล็กหนากว่านี้ ผมว่าน่าจะขัดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหล็กที่ผมตัดเนี่ยมันหนาแค่ 1.2 มิลนะครับผมไอ้ตัวนี้จะตัดได้ง่ายกว่านะครับผมแต่ตอนนี้ตัดยากนิดนึงนะครับ ถ้า ใช้งานนะครับตัดเหล็กกล่องอย่างผมเนี่ยอาจซื้อไปใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเป็นตัดพวกเหล็กแผ่นเหล็กเพจอะไรเนี่ยลองดูตัวอื่นไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าเหมาะกับเด็กที่ไม่มีความเหนียวมาก เด็กทั่วไปหนาประมาณไม่เกิน 1.5 มิล นะครับ 1.5 1.7 นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้ 1.2 ก็ถือว่ามันตัดช้า <laughs> นะฮะโอเคนะครับโดยคลิปนี้ไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ผมไม่ได้มาอวยไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับ อันไหนว่าดีก็ว่าดี อันไหนที่เป็นข้อพิจารณาก็ว่าเป็นข้อพิจารณาไปนะครับผมนะส่วนใครอยากได้ไอแบบเนี้ย ลอง ยี่ห้อแทบมองไม่เห็นละ มาร์ชนะฮะก็ไปหาซื้อกันได้ที่โฮมโปรเมกะโฮมนะครับ ก็ถือว่าใช้ดีในระดับหนึ่งนะครับตัดเหล็กเข้าง่ายดีนะครับ แต่ก็มีข้อพิจารณาคือว่าหมดไวไว <laughs> แต่เนี้ยตัด ช้านะครับ แต่ก็หมดช้าเช่นเดียวกัน นะครับโอเคสวัสดีครับ